สวัสดีค่ะนักเรียนป.3 ทุกคนนะคะวันนี้ก็มาพบกับคุณ krutukta นะคะในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีวันนี้นะคะคุณ krutukta จะพานักเรียนมาทบทวนบทเรียน เรื่องอากาศและความสำคัญต่อสิ่งมีชีวิตนะคะ เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอากาศก่อนนะคะส่วนประกอบและความสำคัญของอากาศนะคะนักเรียนยังจำได้ไหมคะอากาศมีสีไหมคะ อากาศไม่มีสีไม่มีกลิ่นค่ะแล้วก็มองไม่เห็นสัมผัสได้สัมผัสได้ยังไงคะโดยการที่นักเรียนลองใช้มือใช่ไหมคะโบกมือนะคะโบกมือไปมาที่ใบหน้านักเรียนจะสังเกตว่าเป็นยังไงคะ อากาศเนี่ยเป็นยังไงมาสัมผัสโดนใบหน้าของเราใช่ไหมคะ ต่อไปนะคะ ส่วนประกอบและความสำคัญของอากาศในอากาศเนี่ยนักเรียนจะประกอบไปด้วยแก๊สอะไรบ้างนักเรียนจำได้ไหมเอ่ยแก๊สไนโตรเจนแก๊สออกซิเจนแล้วก็แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นะคะฉะนั้นเนี่ยอย่าลืมนะคะให้นักเรียนนะคะ จำไว้ดีๆนะคะเพราะว่าคุณครูจะให้นักเรียนทำแบบทดสอบนะคะเกี่ยวกับ ส่วนประกอบและก็ความสำคัญของอากาศนะคะจำไว้ดีๆนะคะในอากาศประกอบไปด้วยอะไรนะคะส่วนประกอบและความสำคัญของอากาศค่ะเรามาดูนะคะ เปอร์เซ็นต์นะคะเปอร์เซ็นต์นะคะหรือว่าอัตราส่วนนะคะของ ส่วนประกอบของอากาศนะมีอะไรบ้างเอ่ย แก๊สไนโตรเจนนะคะนักเรียนเป็นแก๊สที่มีปริมาณอยู่ในอากาศเยอะที่สุดเลยก็คือมี 78% นะคะรองลงมาก็จะเป็นแก๊สออกซิเจนนะคะแก๊สออกซิเจนเนี่ยมีปริมาณอยู่ 21% ค่ะ แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ไอน้ำแล้วก็รวมแก๊สอื่นๆมีแค่ 1% นะคะถ้า นักเรียนจำคุณครูนักเรียนฟังไว้ดีๆนะคะ ถ้า แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นะคะมีมากกว่า 1% เนี่ยนักเรียนมันอาจจะไม่ถึง 1% ด้วยซ้ำนะคะเพราะว่ามันจะเป็นแก๊สอื่นๆรวมด้วยปะปนอยู่ด้วยใช่ไหมคะฉะนั้นแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ถ้ามีเยอะๆอยู่ในอากาศเราเรียกว่าอะไรคะเด็กๆจำได้ไหมเรียกว่ามลพิษทางอากาศนะคะ มาดูอันนี้ก็เป็นส่วนประกอบของอากาศนะคะต่อไปนะคะส่วนประกอบของอากาศนะคะอากาศในนักเรียน อากาศช่วยให้มนุษย์แล้วก็สัตว์หายใจนำออกซิเจนเข้าไปใช้ในร่างกายนะคะเห็นไหมเมื่อ มนุษย์เราเนี่ยต้องการเอาอากาศนะคะแล้วก็มีการหายใจเข้าหายใจออกเห็นไหมคะโดยการผ่านจมูกนะคะ จากการผ่านจมูกเสร็จแล้วก็เป็นยังไงคะ ปอดใช่ไหมคะก็มาที่ปอดของเราฉะนั้นเวลานักเรียนหายใจนะคะนักเรียนพยายามหายใจ เข้าปอดเนี่ยลึกๆนะคะนักเรียนแล้วก็ค่อยๆปล่อยออกมานะคะเพื่อให้ออกซิเจนเนี่ยอยู่ในปอดนานๆนะคะหรือว่าออกซิเจนเนี่ยไปเลี้ยงส่วนต่างๆทั่วร่างกายนะคะอันนี้สำคัญมากเลยนะคะต่อไปนะคะ พืชนะคะจะใช้แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ช่วยในการสร้างอาหารนะคะเห็นไหมคะฉะนั้นเนี่ยนักเรียนในตอนเวลากลางวันเนี่ย พืชเนี่ยจะคายแก๊สออกซิเจนออกมาให้เรานะคะแล้วก็ ตอนกลางแล้วก็จะดูดเอาอะไรคะดูดเอาแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เข้าไปเห็นไหมคะฉะนั้นเนี่ยพืชเขาจะใช้แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ในการสร้างอาหารจำไว้นะคะฉะนั้นเราก็เลยมีการรณรงค์นะคะให้ปลูกต้นไม้เยอะๆเลยนะคะไม่ให้นักเรียนตัดไม้ทำลายป่านะคะนี่เห็นไหมคะถ้ามีต้นไม้เยอะๆเนี่ยนักเรียนต้นไม้เขาจะคายเอาก๊าซออกซิเจนที่เราใช้หายใจเนี่ยนักเรียนออกมาแล้วก็จะดูดเอาพวกก๊าซพิษก็คือก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยเข้าไปนะคะนี่เห็นไหมคะ ดีมากๆเลยนะคะนี่นะจำไว้นะเดี๋ยวคุณครูจะเอาไปออกข้อสอบนะคะ ต่อไปนะคะนักเรียน เกร็ดความรู้เกี่ยวกับอากาศนะคะถ้าเราสูดเอาอากาศที่มีฝุ่นละอองเข้าไปในร่างกายมากๆเนี่ยก็จะทำให้ ผลเสียต่อสุขภาพนะคะนักเรียนเห็นไหมคะยกตัวอย่างฝุ่น PM 2.5 นะคะนักเรียนก็อยู่ในยุคนี้อยู่เหมือนกันเนาะอยู่ในยุคฝุ่น PM 2.5 จนบางครั้งนักเรียนจำได้ไหมคะจนเราจะต้องได้หยุดเรียนเพราะว่าค่าฝุ่นละอองเนี่ยมันเกินมาตรฐานนะคะเมื่อเกินมาตรฐานเนี้ยเป็นยังไงคะก็งดไม่ให้นักเรียนออกนอกบ้านใช่ไหมคะเพราะว่าอยู่ข้างนอกในฝุ่นละอองมันเยอะนะคะก็เลยต้องมีการหยุดเรียนนักเรียนจำได้ไหม จะทำให้เกิดอะไรคะ ทำให้เกิดอาการระคายเคืองแสบจมูกไอจามมีเสมหะหรือมีอาการสะสมในปอดหรือว่าสะสมไปนานๆก็อาจจะทำให้เป็นโรคปอดได้นะคะ ต่อไปค่ะนักเรียน การลดมลพิษทางอากาศการลดมลพิษทางอากาศเราสามารถทำได้ยังไงบ้างเอ่ย โดยการใช้รถประจำทางนะคะนักเรียนแล้วก็ ปั่นจักรยานไปโรงเรียนหรือว่าถ้าอยู่ใกล้ๆเราก็สามารถเดินไปได้นะคะอันนี้ช่วยลดมลพิษทางอากาศนะคะทำไมเราต้องใช้รถประจำทางคะเพราะว่า ถ้าทุกคนช่วยกันนะคะนักเรียนในการนั่งรถประจำทางนั่งรถสาธารณะเนี่ยไปทำงานหรือว่าไปสถานที่ต่างๆเนี่ยก็จะทำให้ไม่เกิดการเผาไหม้ของ รถยนต์ส่วนบุคคลนะคะนักเรียนคิดดูนะ นักเรียน ในห้องเราเนี่ยมี10คนนะคะใช้รถยนต์ส่วนตัว10คันเลยนะคะ แล้วก็ อีกห้องนึงเนี่ย เขานั่งรถประจำทางมาโรงเรียนเนี่ย เป็นยังไงคะนักเรียนก็จะช่วยโลกร้อนด้วยนะคะช่วยโลกในการไม่ปล่อยควันนะคะของท่อไอเสียรถออกมานั่นเองเพราะว่าควันเหล่านี้ก็คือเป็นควันพิษนะคะทำให้เกิดคาร์บอนมอนอกไซด์นะคะมาปะปนอยู่ในอากาศจึงทำให้อากาศเป็นพิษทำให้เกิดโลกร้อนในที่สุดนะคะต่อไปนะคะก็มาดูอีกนะคะให้ใช้พลังงานแสงอาทิตย์เห็นไหมคะนี่เป็นการใช้พลังงานแสงอาทิตย์อันนี้ก็ช่วยลดมลพิษทางอากาศเหมือนกันนะคะ แล้วก็เป็นอะไรอีกคะนักเรียน ลดการเผาไหม้ใช่ไหมคะนักเรียนลดการเผาไหม้นะต่อไปนะคะการใช้ถุงผ้านะคะการใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติกโฟมนะคะแล้วก็ช่วยกันปลูกต้นไม้เยอะๆนะคะนักเรียนอย่างที่คุณครูบอกว่าต้นไม้เนี่ยจะทำให้ อากาศบริสุทธิ์นะคะเพราะว่า ตอนกลางวันเนี่ยต้นไม้เขาจะคายออกซิเจนออกมาส่วนตอนกลางคืนเป็นยังไงคะ เขาก็จะคายคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาตอนกลางวันเนี่ยนักเรียนต้นไม้เขาจะสร้างอาหารนะคะโดยการ ใช้แก๊ส คาร์บอนไดออกไซด์ในการสร้างอาหารนะคะแล้วก็จะปล่อยแก๊สออกซิเจนออกมาให้เราหายใจต่อไปนะคะนักเรียนก็มาดู การเคลื่อนที่ของอากาศและการเกิดลมนักเรียนจำได้ไหมคะบริเวณที่อุณหภูมิต่างกันหรือไม่เท่ากันนะคะจะทำให้อากาศเคลื่อนที่โดยจะเคลื่อนที่จากบริเวณที่มี อุณหภูมิต่ำ ไปยังบริเวณที่มีอุณหภูมิสูงจำไว้นะคะอากาศที่มีการเคลื่อนที่เรียกว่าลม จำไว้เลยนะคะนักเรียนบริเวณที่มีอุณหภูมิต่างกันหรือไม่เท่ากันเนี่ยนักเรียนจะทำให้อากาศเคลื่อนที่นะคะโดยจะเคลื่อนที่จากบริเวณต่ำไปยังบริเวณ อุณหภูมิสูงนะคะ อากาศที่มีการเคลื่อนที่เราก็เลยเรียกว่าลมนะคะเห็นไหมคะการเคลื่อนที่ของอากาศก็คือ บริเวณที่มีอุณหภูมิต่ำนะคะเคลื่อนที่ไปยังบริเวณที่มีอุณหภูมิสูงนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะอันนี้ก็จะเป็น ทิศทางการเคลื่อนที่ของลมนักเรียนจำได้ไหมคะทิศทางการเคลื่อนที่ของลมเป็นยังไงบ้าง จำได้ไหมเอ่ยอันนี้นะคะเป็นลูกศรชี้ขึ้นก็คือ อุณหภูมิสูงค่ะนะตอนกลางคืนเนี่ยในน้ำเนี่ยจะมีอุณหภูมิสูงส่วนตอนกลางวันนะคะ ส่วนตอนกลางวันนะเดี๋ยวเราเข้ามาดูกันดูตอนกลางคืนก่อนตอนกลางคืนนะคะลูกศรจะชี้ขึ้นเพราะว่าในน้ำจะมีอุณหภูมิสูงส่วนพื้นดินนะคะจะเป็นอุณหภูมิต่ำนะคะตามนี้เลยเห็นไหมคะ การเคลื่อนที่นะคะก็จะเคลื่อนที่จากอุณหภูมิต่ำไปอุณหภูมิสูงนะคะส่วนในตอนกลางวันล่ะคะอุณหภูมิต่ำจะต้องอยู่ในแนวนอนจำไว้นะคะส่วนอุณหภูมิสูงจะอยู่ในแนวตั้งนะคะเหมือนกันเลยเห็นไหมเขาอุตส่าห์บอกให้นักเรียนรู้แล้วว่า อุณหภูมิ สูงจะเป็นลูกศรที่ชี้ขึ้นนะคะส่วนอุณหภูมิต่ำก็จะเป็นลูกศรที่ชี้ ในแนวราบนะคะนี่เห็นไหมคะนักเรียนยังจำได้อยู่เนาะ ต่อไปนะคะนักเรียนมาดูประโยชน์และก็โทษของลมค่ะ ลมเนี่ยนักเรียนมีประโยชน์นะคะก็คือเป็นแหล่งพลังงานที่ใช้การผลิตไฟฟ้านะคะก็คือกังหันลมคุณครูชอบมากเลยนักเรียนกังหันลมคุณครูอยากไปเที่ยวทุ่งกังหันลมมากๆเลยนะคะแต่ช่วงนี้โควิดไปไม่ได้นะคะ ประโยชน์ของลมนะคะก็ใช้หมุนกังหันวิทน้ำนะคะเนี่ยวิทเพื่อเอาอากาศที่อยู่ในน้ำนะคะแลกเปลี่ยนแก๊สขึ้นมานะคะ เพื่อไม่ให้น้ำเน่าเสียนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ ประโยชน์ของลมก็ยังช่วยให้ เรือใบเนี่ยแล่นได้ ไปตามทิศทางตามลมนะคะเห็นไหมคะแล้วก็ในการเล่นว่าวนะคะนักเรียน หากลมเคลื่อนที่ด้วยความเร็วจะทำให้เกิดอันตรายที่เราเรียกว่าอะไรคะพายุนะคะอาจจะทำให้บ้านเรือนเสียหายพัดเอาหลังคาบ้านปลิวก็ได้หรือว่าต้นไม้หรือว่าเสาไฟฟ้าเนี่ยเป็นยังไงคะโค่นล้มใส่บ้านเรือนนะคะหรือว่ามาทับรถนะคะรถยนต์ต่างๆนะอันนี้ก็เป็นโทษของลมนะคะ สำหรับคุณครูก็พานักเรียนมาทบทวนเพียงเท่านี้นะคะอย่าลืมนะคะว่า วันศุกร์เรามีนัดการทำแบบทดสอบนะคะ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้วันศุกร์คุณครูก็จะทบทวนแบบนี้แหละนักเรียนก่อนที่เราจะทำแบบทดสอบอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้นักเรียนจดจำนะคะแล้วก็ ทำแบบทดสอบให้ได้คะแนนเยอะๆนะคะโอเคค่ะนักเรียนวันนี้ก็พอแค่นี้นะคะพบกันใหม่ค่ะนักเรียนในวันศุกร์นะอย่าลืมเตรียมสมุดวิทยาศาสตร์ขึ้นมาด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะนักเรียนไปก่อนนะคะพรุ่งนี้เจอกันบ๊ายบายค่ะ